หนูก็ฝากเพื่อนไปด้วย
คุณเป็นเหลนเลยเหรอ
ค่ะ
เป็นเหลน
รุ่นที่ห้าค่ะ
แล้วแล้วนี่นี่อันนี้บ้านในทั้งหมดเป็นของป้ารัตดาวัน
อันนี้ใช่ค่ะทั้งหมดของป้าแต่ตอนนี้
ของป้าทั้งหมด
เป็นของหนูค่ะ
แล้วแล้วแล้วโดยประวัติเนี่ยคุณย่าเคยอยู่ที่นี่เปล่า
คุณย่าอยู่ที่นี่แหละค่ะแต่อยู่บ้านฝั่งนู้นค่ะ
คุณย่าโม แล้ว
ตรงนี้ค่ะจะรื้อออกแล้ว
อ๋อหลังตัวบ้านรื้อไปแล้ว
ค่ะ
แต่ว่าอยู่ที่นี่
ใช่ค่ะ ส่วนของหนูจะเป็นบ่อน้ำแล้วก็ตรงนี้ค่ะถ้าเกิดเข้าไปตรงนี้จะเป็นศาลอยู่ตรงนี้ก็คือตัวบ้าน
อ๋อมีศาลอยู่
ค่ะ
ศาลเก่ายังอยู่ แต่ว่าตัวตัวบ้านไม่อยู่แล้ว
ไม่อยู่แล้วค่ะ
ตัวบ้านไม่อยู่
เพราะตอนนั้นเป็นการละโรคอะค่ะ
อ๋อมีโรคระบาด
ค่ะโรคระบาดก็เลยต้องรื้อค่ะเป็นตึกดิน
เลย อืม
ค่ะ
แต่แล้วคุณย่าอยู่ที่นี่ตอนเด็กๆเลยอ่ะ
ใช่ค่ะ คุณป้าเล่าว่าอยู่ที่นี่เลยคุณป้าก็จะทำผังไว้คุณป้าระดาวันนะคะจะเป็นคนเขียนเอกสารไว้ทั้งหมด
อยู่ที่นี่ ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์
ที่ท่านที่ตอนนั้นมาที่ท่านยังขอ ขอเอสังกะสีไป
ใช่ใช่ใช่คุณคุณคุณป้าเนี่ยเอาสังกะสีผมยังใส่กรอบไว้อยู่ที่พักเลย
หนูจะบอกว่ามีบางคนนะคะเขามาที่เนี่ยเขามาขอก้อนหินไป แล้วเขาก็เอาไปไม่ได้เขาก็เอาก้อนหินมาส่งหนูคืน
เอามาคืน
ใช่
เอาไปแล้วไม่มีความสุข
อยู่ไม่ได้
อยู่ไม่ได้
แล้วตอนคุณป้าหนูจะเสียค่ะ ก็บอกว่าตรงนี้ค่ะก็เห็นคนนุ่งโจงแดง
ครับ
เดินตรงนี้ค่ะเพราะคุณป้าหนูอยู่ห้องนี้ค่ะ
ครับครับ
แล้วคุณป้าหนูนับถือท่านมากหนูก็เลยบอกว่าหนูก็บอกสามีหนูบอกว่าสามีหนูเป็นทหารก็บอกว่ายังไงก็เลือกท่าน
ครับครับขอบคุณครับ
บ้านหนูทุกคนเลยค่ะ
ผมเลือกกับคุณป้า
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
โอมธัมมะ
โอมธัมมะ
ธัมมะธัมมะ
ธัมมะธัมมะ
นะโมธัมโม
นะโมธัมโม
ธัมโมนะมะ
ธัมโมนะมะ
มะอา
มะอา
ท้าวสุรนารี
ท้าวสุรนารี
โอโมนะ
โอโมนะ
โอมธัมมะ
โอมธัมมะ
ธัมมะธัมมะ
ธัมมะธัมมะ
นะโมธัมโม
นะโมธัมโม
ธัมโมนะมะ
ธัมโมนะมะ
มะอา
มะอา
ท้าวสุรนารี
ท้าวสุรนารี
โอโมนะ
โนโมนะ
โอมธัมมะ
โอมธัมมะ
ธัมมะธัมมะ
ธัมมะธัมมะ
นะโมธัมโม
นะโมธัมโม
ธัมโมนะมะ
ธัมโมนะมะ
มะอา
มะอา
ท้าวสุรนารี
ท้าวสุรนารี
โอโมนะ
โอโมนะ
ตั้งอธิษฐานอธิษฐานนะครับ
สาธุสาธุ
การตั้งจิตอธิษฐานขอให้พรรคชาติพัฒนากล้าชนะทั้ง สิบหก เขตยกจังหวัด มีโชคมีลาภเป็นสิริมงคล
เป็นตัวแทนนะเป็นตัวแทน
จะลงบ่อ
ทุกท่านแข็งแรงนะครับ คุณย่าให้พรนะครับ ทุกท่านแข็งแรง โชคดี สมปรารถนา พ้นทุกข์พ้นโศก มีแต่ความเจริญรุ่งเรือง เศรษฐกิจประเทศชาติดีๆ เศรษฐกิจโคราชดีๆครับ ทุกคนครับ แข็งแรงนะครับ แข็งแรงนะครับ แข็งแรงนะครับ
วันนี้เป็นมงคลกับ
ตรงนี้
ชาว
ตรงนี้ไม่ค่อยโดนเลยครับ
ยังไม่ค่อยโดน
ขอซ้ำเลยครับขอซ้ำเลย
ต้องเคาะเลยต้องเคาะเลย เคาะเลย เคาะเลยดีกว่าเคาะเลย
ครับโอ้สาธุสาธุ
เคาะเลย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 แน่นอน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 
ยังไม่โดนเลยค่ะ
แน่นอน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 ขยับเข้ามาใครได้แล้วถอยไป
ชุมชนยังไม่ได้เลยค่ะ ประธานชุมชน
ย่ามูลเป็นท้าเป็นเจ้าพระยา
ค่ะเป็นไปกับเออคุณคุณหญิงโมอะค่ะ
อ๋อเจ้าพระยามหิศราธิบดีนี่สามีคุณย่า
ใช่ค่ะ
แล้วคุณย่าโมแล้วก็มีลูกนางบุญมา
อันนั้นเป็นหลานค่ะ
อ๋อนางบุญ
ไม่มีลูกค่ะ
ไม่มีลูกนางบุญมาเป็นหลาน
ใช่ค่ะ
แล้วก็แล้วก็พระยาพิชัยกับนางหนูอ้วนเป็นลูกนางบุญมา
ใช่ค่ะ
แล้วก็มานางแจ่มกับอู๊ด
ค่ะ
แล้วอรดาวันอยู่ไหน
นั่นค่ะตรงกลางเลยค่ะนั่นแหละค่ะ แล้วมีคุณพ่อหนูจะเป็นคนสุดท้ายของตอนนี้แต่คุณพ่อหนูยังไม่เสียชีวิตหนูเลยยังไม่เอาขึ้นผังนะคะ ค่ะ แล้วคุณป้าหนูเขารักรูปนี้มากเลยนะคะท่านเนี่ยรูปรูปตามจินตนาการไม่ใช่รูปคุณทวดนะคะเนี่ยค่ะรูปคุณทวดโมรูปนี้
อันนี้รูปนั้นใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เราเคยอัญเชิญไปจัดทำเป็นปฏิทินอยู่
ใช่ค่ะใช่รูปนี้เขารักรูป
เนี่ย
ตามจินตนาการ
สุวัฒน์วรรณมณีเนี่ยเขาว่า